สวัสดีครับผมอาร์ตอรรถพรสุวรรณนะครับ ในเรื่องก็รับบทเป็นอารันนะครับก็เป็นอดีตนัก football ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กนะคะ กุ้งพลอยกนิษฐรินพัชรภักดีโชคค่ะ character รับบทในเรื่องนี้เป็นโค้ชเจนค่ะเป็นนักกีฬาทีมชาติผันตัวเองมาเป็นโค้ชค่ะ
ครับสวัสดีครับผมภูมินทร์เปรมวิทย์ธาราชัยโยสิทธิ์นะครับ รับบทเป็นต้นนะครับเป็นพระเอกผู้เล็กนะครับจะเป็นผู้รักษาประตูและที่สำคัญนะครับเป็นกัปตันทีมครับผมซึ่งต้นมีเป้าหมายที่ใฝ่ฝันไว้เลยว่าต้องคว้าแชมป์ให้ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อแคทนะคะ รับบทเป็นแพน ซึ่งแพนเนี่ยเขาก็จะเป็นสาวที่แบบว่าห้าวๆหน่อย เพราะว่าเขาเล่นกีฬาเทควันโด
ฝ้ายค่ะฝ้ายทันชนกนันทนิรันดร์ค่ะ ฝ้ายรับบทเป็นเตยค่ะจริงแล้วเขามีปมจะมีไม่กี่คนที่สามารถเข้าใจอะไรเขาได้
สวัสดีครับ ชื่อยิมครับธัญญาธีรขจรกิจครับ ก็รับบทเป็นเอกครับ เป็นลูกคุณหนูครับที่โดนเลี้ยงมาอย่างตามใจ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ มีนาห้วยสวัสดิ์ค่ะ สำหรับพลอยนะคะ ได้รับบทเป็นนาเดียค่ะ จะมี character ตรงที่ว่าเป็นดาวโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสุกิจอำนาจพิบาลครับ ชื่อเล่นชื่อใบครับ รับบทเป็นเผาครับ character เผาเป็นเหมือนคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงฮะ
ชื่อสุภาพรัญญามศรีครับ ชื่อเล่นชื่อสีไม้ครับ รับบทเป็นฟิลครับ character ก็จะเป็นคนที่ ขี้หม้อครับก็จะเป็นคนหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่เถียงนะ
สวัสดีครับผมแกล้วกล้าธนาวุฒิวรครับชื่อเล่นเซนจิครับ เรื่องนี้นะครับก็รับบทเป็น นักกีฬาว่ายน้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องชูนะคะ น้องชูก็รับบทเป็นชูเป็นตัวของตัวเองเลย เป็นนักบาสนะคะ character จะเป็นผู้หญิงแบบสาวๆอารมณ์ดี
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะนพรัตน์สุประเสริฐ หญิงรับบทเป็น เพื่อนสาวของนางเอกคู่เล็กนะคะ เป็นสาวห้าวๆคล้ายๆทอม
เราจะทำสร้างสรรค์ผลงานเรื่องนี้ให้ออกมาสู่สังคมแบบ มีคุณภาพ
พี่ๆทีมงานตั้งใจกันมากเลยนะครับ
ส่งเสริมเยาวชนให้ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา
สอนให้รู้ว่ากีฬาเนี่ยทำให้คนเป็นคนได้ครับ
ผู้ชมก็จะได้รับรู้ถึงความรักในหลาย ๆ รูปแบบ
ความรักความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
ความสัมพันธ์ของเพื่อนนะครับ
มันจะใกล้เคียงกับชีวิตของน้องๆ ชีวิตจริงของน้องๆ ในโรงเรียนเลยล่ะ
ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนครับมันก็เหมือนชีวิตเราอาจจะมีกลิ้งไปซ้ายมีกลิ้งไปขวา
ครบรสเลยครับอยู่ในเรื่องนี้
แพทเชื่อว่าละครเรื่องนี้จะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ได้หลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ
อย่าลืมติดตามนะครับ lovegame รักกลมๆเร็วๆนี้ครับผม
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง